ครับสวัสดีครับวันนี้เรานะครับ มาดูนะครับช่างทำงานนะครับตอนนี้ บ้านตัวนี้ ทีมงานช่างนะครับออกแบบตามเจ้าของบ้านนะครับ เรามาดูภายในนะครับ นี่นะครับตอนนี้ช่างกำลังติดตั้งประตูอยู่นะครับ เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับแล้วก็ทีม FC ของเรานะครับมาดูนะครับ ทางนี้ช่าง ติดประตูนะครับขอบเหล็กหน้าต่างนะครับ ครับที่ผมดูตัวนี้เป็นของไทยอะไรนี่ ไทยเมนทอนนะครับเพราะว่า ประตูตัวนี้นะครับมีหลายเกรดนะครับแล้วก็ มีหลายแบบด้วยนะครับตามตลาด แต่ตัวเนี้ยของไทยเมนทอนนะครับที่ผมได้คุยกับช่างนะครับ บอกว่า เป็นเกรดที่ได้มาตรฐานที่สุดนะครับ แล้วก็เจ้าของบ้านสู้ราคานะครับ ตอนนี้บ้านเป็นบ้านต่อเติม แต่ การต่อเติมตอนนี้เป็น อาคารหลังใหญ่แล้วครับ ก็กำลังเก็บรายละเอียดเรื่องประตูนะครับ นี่นะครับดูบรรยากาศดีนะครับบ้าน และการออกแบบนะครับ ก็ถือว่าโอเคมากเลยครับ บรรยากาศอยู่กลางทุ่งนา แต่ตอนนี้นะครับผม พามาดูบ้านนะครับ ก็ หลายๆบ้านที่เราไปทำนะครับ ก็อยู่ที่ตามงบประมาณของเจ้าของบ้านนะครับ ส่วนบ้านจัดสรรนะครับใครที่อยากสร้างบ้านก็ติดต่อได้นะครับ ตอนนี้ช่าง วันนี้เป็นวันที่2นะครับมาทำงานในหลังปีใหม่นะครับ ตอนนี้ทีมงานช่างมาติดตั้ง ตอนนี้ออกแบบตามเจ้าของบ้านนะครับต้องการที่จะเป็น รูปแบบของ หน้าต่าง ความกว้างนะครับแล้วก็เป็นแนวนะครับ นี่ช่างรับประกาศเลยนะครับฝีมือ ทำคนเดียวนะครับห้องละคนจัดไปครับ ตอนนี้รูปแบบห้องน้ำจะเป็น ตอนนี้ครับยังไม่เรียบร้อยนะครับกำลังจะเก็บรายละเอียดนะครับเพราะว่าต้องรอ เครื่อง ตกแต่งนะครับพวก หพันต่างๆนะครับ แล้วก็หน้าต่าง กระเบื้องนะครับ บ้านนี้ยังไม่เสร็จนะครับแต่การออกแบบตัวนี้ ก็ถือว่าโอเคนะครับ หลังจากนี้เขาก็จะตกแต่งอีกเยอะนะครับหมดเยอะอยู่นะครับบ้านหลังนี้ ข้างนอกนะครับเป็นชั้นเป็น โซนนะครับ ของใครของมัน ก็หลายบ้านนะครับที่เราไปดูแล้วก็ได้สร้างขึ้น นะครับ แต่ส่วนมากก็อยู่ที่เจ้าของบ้านนะครับฝั่งนู้นจะเป็น โรงจอดรถนะครับแต่มีโซลาร์เซลล์อยู่ด้านบนนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นทุ่งนาทั้งหมดเลย บ้านนี้จะเป็นหลังที่ต่อเติมจาก กระท่อมนะครับกระท่อมทุ่งนา แต่พอดีต่อเติมเสร็จแล้วเนี่ยมันเกินการคาดหมายของเจ้าของบ้านนะครับ เจ้าของบ้านเลยต่อยาวขึ้นไปอีกแต่นี้กลายเป็นหลังใหญ่แล้ว นะครับ ตรงหน้าต่างตรงนี้นะครับช่าง ใช้ 2.5 นะครับมิลนะครับ ถือว่าหนานะครับของไทเมทอน ก็ถือได้มาตรฐานของเขาอยู่นะครับ แบบนี้นะครับ ดูนะครับ และตอนนี้บ้านนี้ก็งบประมาณ ก็น่าจะอยู่ที่เกือบ2นะครับ 2.2 ล้านกว่านะครับตั้งงบประมาณเจ้าของบ้านก็ตั้งไว้นะครับ ช่าง กำลังติดตั้งขอบประตู แต่ตอนนี้บ้านอีกหลังในเมืองนะครับที่กำลังสร้างอยู่นะครับก็ ถ้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อช่างทีมงานเราไป ก่อสร้างหรือออกแบบให้นะครับก็ยินดีนะครับ ตอนนี้เราต้องแบ่งทีมงานช่างนะครับทำงานหลายที่นะครับ เพราะว่า ช่วงนี้งาน ถามว่าเยอะไหมก็พอประมาณนะครับแต่ก็ต้องแบ่งทีมงานแต่ละ ทีมไปทำนะครับทีมฉาบนะครับทีมก่อ นะครับ ทีนี้วิวนะครับ เหลือรายละเอียดนะครับในบ้านนี้ ข้างบนจะเป็น3ห้องนอนนะครับ1ห้องน้ำนะครับข้างล่างก็จะเป็น ห้องนอน2ห้องนอนห้องครัวนะครับแล้วก็ ห้องน้ำบ้านหลังนี้จะเป็นข้างหลัง หลังบ้านจะมีอีกห้องน้ำ1ห้องนะครับแล้วก็ ข้างในอีก1ห้องข้างล่าง1ห้องนะครับ นะครับ การออกแบบนะครับ ดีไซน์นะครับ ตามเจ้าของบ้านนะครับ ก็ตัวนี้ ถ้าติดกระจกตัวนี้นะครับ ที่เรามาดูเนี่ย อยู่ที่ราคา ก็ประเมินไป ทั้งหมดนะครับ ทั้งหลังเนี่ย ประมาณอยู่ที่ประมาณเกือบ70,000กว่าบาทหรือ 80,000นะครับ อยู่ที่ วัสดุของไทเมทอนตัวนี้นะครับเนี่ยยี่ห้อนี้นะครับ ก็บางที่นะครับ ก็มีถูกบ้างแต่อยู่ที่เกรดของ วัสดุที่ใช้นะครับ คือ พวกนี้เกรดของไทเมทอน ในสิ่งที่ผมถามช่างคือว่ามันได้มาตรฐาน กว่ายี่ห้ออื่นๆนะครับ แต่เจ้าของบ้านต้องสู้ราคากันได้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เราจะเอาความหนา แต่ถ้าตามท้องตลาดก็มีนะครับ แต่ก็ราคาจะอีกราคาหนึ่งนะครับ ก็ แต่ทั่วไปนะครับ ถ้าใช้ของไทเมทอนตัวนี้นะครับ ช่างบอกว่ามันจบงานนะครับ ไม่ต้องมาแก้นะครับ ไม่ต้องนี่ฮะไม่ต้องมาแก้ ส่วนมากที่เคยใช้กันนะครับ เพราะว่าบางบ้านนะครับ ตามบ้านจัดสรรนะครับ แถวบุรีรัมย์นะครับ แม้แต่ที่ผมสร้างขึ้นเองเนี่ย ก็ยังต้อง ให้ช่างที่เขาไป ใส่ให้เนี่ยมันมีหลายเกรดนะครับ ช่าง ก็อย่างที่เราเห็นนะครับ ก็อยู่ที่ลูกค้านะครับ หรือเจ้าของบ้านสู้ราคาได้เท่าไหร่ เราก็จะให้ ตามราคานะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ตกแต่งบ้านพวกนี้มันไม่รวมอยู่กับ ที่เราสร้างนะครับ พวกโครงสร้างกับฉาบปูน ต่างๆ โครงสร้างต่างๆ ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ พวกตกแต่งนี่มันจะแพงกว่านะครับ แต่ชาวบ้านหรือเจ้าของบ้านส่วนมากก็จะอยากได้ราคาถูก แต่อยากได้ของดี นะครับ ก็จะเป็นปัญหากันนะครับ แต่ถ้าเราคุยกันให้จบมันก็จะจบนะครับ ว่าพวกนี้ บ้านถ้าทำแล้วทำดีออกมาดี ทุกอย่างก็จะสบายใจทั้งสองฝ่าย เจ้าของบ้านก็สบายใจนะครับ เพราะมีหลายบ้านนะครับที่พวกผมไปทำแล้วต้องไปแก้ให้ ทั้งฝ้านะครับ เรื่องฝ้า เรื่องอุปกรณ์ ฝ้าบางที่เนี่ยคุยกันอีกราคาหนึ่งนะครับ แต่ไปทำอีกราคาหนึ่งมันก็ไม่ได้นะครับ เวลาพังมานะครับ แต่ก็เราก็ต้องให้เครดิตทางช่างนะครับ ที่ผมดูผลงานออกมาก็ถือว่าโอเคครับ ความหนาความแข็งแรงนะครับ เพราะว่าตัวล่างมันมีนะครับ ตามท้องตลาดที่เราไปดูนะครับ วัดขอบหน้าต่าง มันมีให้เราดูเยอะครับ แต่อยู่ที่ว่า เขาทำออกมาเนี่ยมันเป็นยังไง ก็อุปกรณ์มันจะบางมากครับ แต่ตัวเนี้ยถือว่าหนาได้ครับเนี่ย ความหนานะครับ ถือว่าโอเคครับ ไทยแมนทอนยี่ห้อนี้นะครับ ก็อย่างไรเราก็คอยติดตามต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวบ้านหลังนี้หลังจากเสร็จไปนะครับ ก็ ติดตามช่องของเรา ถ้าชอบใจนะครับ กดติดตาม ช่องประจักษ์ทรัพย์ด้วยนะครับ
ติดบ่
กับ FC ของเรากดติดตามกดไลค์กันต่อไปนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้เราแล้วเราจะนำ
ความสูง
แบบนี้มาอีก
ในการท่อนนี้เนี่ย
รายการดีๆเกี่ยวกับบ้านนะครับ เพราะตอนนี้การสร้างบ้านเนี่ย
ดูขีดวนต้องขีดวนนะ
ถามว่า คนเราทุกคนความฝันที่สูงสุดคืออยากได้บ้านที่ อยู่และมีความสุขกับครอบครัวนะครับ ทุกคนก็ หวังนะครับ อยากสร้างบ้านแต่ บางคนบางเจ้าของบ้านมีเงิน แต่ เราสร้างออกมาแล้วไม่ถูกใจนะครับ มันก็จะ ไม่ประสบ ความสำเร็จในการสร้างบ้านของ เจ้าของบ้านเองนะครับ ก็ต้องมาแก้มารื้อกันอีกเยอะนะครับ ถ้าอย่างไรนะครับ สนใจก็ปรึกษาได้นะครับ ผมมีทีมงานช่างนะครับ ทั้งช่างกระจก ช่างก่อสร้าง ช่างโครงสร้าง ตั้งแต่รากฐานนะครับ แล้วก็ ขุดโคกหนองนา พร้อมสร้างบ้านนะครับ ก็ติดต่อได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ใน YouTube นะครับ แล้วก็ Facebook นะครับ แต่บ้านนี้ถือว่าน่าจะโอเคนะครับ ผม ยังไม่ได้ไปถ่ายอยู่ข้างนอกให้ เห็นนะครับ ช่างกำลังติดตั้งแล้ว ในห้องนี้เป็นห้องนอนนะครับ เจ้าของบ้านก็อยากได้ หน้าต่างกว้างนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นทรงเหมือนญี่ปุ่นนะครับ เขาจะออกแบบเป็นล็อกเหมือนญี่ปุ่น แต่ก็ได้คุยกับช่างแล้วครับช่างบอกว่าก็โอเคครับ แต่ตัวนี้แข็งแรงครับ มันมีกระจกสำเร็จรูปก็มีนะครับ ตามท้องตลาดเนี่ย แต่ราคาจะถูกกว่านี้นะฮะ แต่จะไม่เป็นเกรดของไทเมนทอนตัวนี้นะครับ ดูนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม